นี่ไหมทองมาแล้ว ไปไหนมากับลูกๆไหมทองก็ชอบเล่นกับลูกๆเนาะ นี่นี่ชอบเล่นกับลูกๆเลยไหมทองเนี่ยพอแม่ไหมทองมา จะตองมาแม่จะตองจะตองก็ไปนู่นละ โอ้ยแม่ไหมทองมาจะตองก็ไปนู่นแล้วว่ะ มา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  มาเข้าฉากเข้าฉากเร็วเข้าฉาก มาเข้าฉากให้ยายหน่อย นะฉากนี้คือ บอกรัก อ่าแล้วมันก็จะเลียปากกันมันก็จะบอกรักกันนะคะลูกๆไหมทองมันก็สอนให้ลูก นี่นะคะ อ่าดูลูกๆไหมทองก็สนุก มีความสุขที่ได้วิ่งเล่นกันปูดปูดปากปากอยู่กับตานี่แหละนะคะอยู่กับตาอยู่กับยาย ให้ดูความน่ารักของ ลูกๆไหมทองนะคะ อันนี้ก็คือเอา กิ่งไม้นะคะ อันนี้ไม้หนาม ไม้หนามเอ่อสิบสองปันนานะคะแล้วก็ จำเป็นจะต้องกำจัดนะคะ สิบสองปันนา ตาลฟ้า สิบสองปันนานี้มีหนามนะคะต้องโดนกำจัดนะคะ อันนี้ก็กำลังสะอาดแล้วนะคะตอนนี้ เดี๋ยวจะต้องเอาน้ำมารดอีกนะคะ เริ่มจะสะอาดเริ่ม คุณลุงก็หอบหญ้า ทิ้ง ไปเรื่อยๆนะคะ เอาไปทิ้งตรง ข้างหลังบ้านนะคะน้องปอมก็มาช่วยขน วันนี้ส่งท้ายปีเก่าเรายังทำความสะอาดบ้านกันอยู่เลยนะคะ ทำความสะอาดบ้านทำความสะอาดสวนป้าว่าจะพาไปดู เอ่อ ช้างกระนะคะเดี๋ยวไปดูช้างกระช้างกระนะคะ ออกช่อเล็กนิดเดียวเองนะคะแต่น่ารักนะคะออกช่อเล็กๆแต่น่ารักเอ๊ะทำไมช้างกระออกน้อยจังเลยปีนี้ ช่อไม่ใหญ่ไม่ยาวเลยนะคะ โอ้โห ที่ที่หน้าบ้านตรงโน้นก็ออกแต่ว่าป้าก็ถ่ายไม่ทันมันร่วงไปก่อนเหมือนเหมือนกันนะคะเพราะว่า <laughs> ป้ามัวแต่ทำแต่งาน เข้าบ้านมาก็ นะก็ไม่ได้ลงมาถ่ายนะคะอันนี้คือไอยเรศนะคะแต่ไอยเรศนี้ก็เหลืออยู่ กอเดียวนี่แหละมีมีหลาย ยอดอยู่แต่ว่าเอามาไว้เป็นกอเดียวกันเวลา ออกช่อดอกมานี่โอ้โหอลังการมากเพราะว่าอยู่ด้วยกันหลายช่อนะคะ อันนี้ยังไม่มีช่อฤดูกาลของเขาน่าจะมีนาเมษานะสำหรับไอยเรศนะคะ นี่ก็งามงามอยู่เด้อนะคะ อันนี้ป้าพามาดูลูกฟอกเทลนะคะลูกฟอกเทลที่ เป็น ช่อใหญ่งามมากเลยนะคะอันนี้ก็คือลูกของฟอกเทลนะคะ ดูสิช่อข้างบนขึ้นไปก็กำลังจะ ออกแล้วนะเป็นลูกแล้วแต่ว่ามันยังไม่โตนะแต่ช่อนี้โตแล้วนะคะสวย ประดับไว้ที่ต้นสวยคุณลุงเกี่ยวออกมาก่อน ดึงกอออกมาสักก่อน นี่นะคะอ๊บ เดี๋ยวป้าไปก่อน อันนี้ให้คุณลุงเอา ตะขอเกี่ยว
บ่ เอาไม้มาค้ำ
เกี่ยวออกจากช่อ
แล้วมันก็สิบ่นี่ดอกเดี๋ยว แล้วก็สิขาด หักไปนั่นละ
ไม่แน่นะ มันจะมันมันจะไอ้เอียงก็ถากนะมันจะ ก็คือมีกิ่งหนึ่งแล้วก็กำลังจะออกอีกอยู่นะคะเนี่ย ที่กำลังจะออกช่อ ตรงนี้นะคะกำลังจะออกช่ออีก อันนี้ช่อนี้เอาออกแล้วสักครู่นี้นี้ แต่ว่ามีช่อหนึ่งที่เหี่ยวไปแล้วเสียดายมากเลยนะคะ เนี่ยสำหรับต้นนี้นะ
เป็น
นี่เหี่ยวหมดแล้ว
บ่บ่เหี่ยวมันพอก็เป็น
ไม่มันมันวายมันมันไอ้นั่นมันไม่มีน้ำ
เพราะว่ามันพอก็ติดหน่อยๆ
มันไม่มีน้ำช่อนี้นะคะไหนล่ะนี่เอามือป้าอยู่ไหนเนี่ย เนี่ยช่อนี้ใช่ไหม
จะไปเบิ่งอันนั้นหรอบ่
อันไหนคะ
ไปทายไหม
ที่ไหนเหรอ
ต้นใน
อันนี้ป้าก็พามาดู ช่อของลูก ฟ็อกเทลนะคะเนี่ย ต้นนี้อยู่หน้าลานเพลินมีสามช่อเลยนะคะเนี่ย สามช่อใหญ่แต่อันนี้ยังไม่แห้งนะ ยังไม่แห้งน่าจะยังติดลูกได้อยู่นะคะ มีสามช่อใหญ่เลยนะคะ อ่านี่นี่มีช่อนี้ช่อนี้แล้วก็ช่อนี้นะคะ มีสามช่อนะคะ สำหรับฟ็อกเทล ที่อยู่หน้าลานเพลินนี้ป้าเรียกมันว่าลานเพลินนะคะนี่ อยู่ตรงนี้ โอ้ แสงแดดส่องมองไม่เห็น นี่เลยนะคะโอ้โห ตาลฟ้าต้นนี้ออกลูกเยอะมากเลยทุกท่านเดี๋ยวป้าจะซูมให้ดูใกล้ๆหน่อย นี่ ช่อนี้ลูกใหญ่ใหญ่แก่แล้วนะคะสำหรับช่อนี้แต่ แต่ว่าโอ้โหนี่ตื่นเต้นมากเลยเห็นไหมคะทุกท่าน ว้าว ลูกตาลฟ้าต้นนี้ออกเยอะมากจริงๆเลยนะคะมีหลายช่อมีหลายช่อโอ้โห ป้าพามาดูภาพสวยๆนะคะของต้นตาลฟ้าต้นนี้ออกลูกเยอะจริงๆเนี่ยป้าว่าจะให้เขาขุดไปทิ้งนะ บอกว่ามันรกมากนะคะแต่ว่าพอปีนี้นะ ปลายปีเลยนะคะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วยโอ้ว้าวออกช่อเยอะจริงๆเลยอ้อเสียดายมันกินไม่ได้ <laughs> กินไม่ได้แต่เท่นะคะทุกท่านกินไม่ได้แต่เท่นะคะโอ้โห ออกเยอะมากจริงๆขนาดช่อนี้นะ มันออกก่อนเมื่อก่อนนี้มันก็อลังการอยู่แล้วนะป้าว่ามันสวยนะคะ เป็นลูกที่สวยงามมากเลยลูกตาลฟ้าไม่รู้ว่าเอาไปเพาะ ไปปลูกได้ไหม จะลองดูนะเดี๋ยวป้าจะลองดูถ้ามันสุกร่วงลงมาแล้วจะลองดูนะคะ โอ้โห สวยงามจริงๆว้าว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  แล้วต้นโน้นเป็นไหม ต้นโอ้ต้นนั้นก็มีดอกเยอะเดี๋ยวป้าพาไปดูเนาะสำหรับอีกต้นหนึ่งนะคะนี่ออกช่อดอกเยอะเหมือนกันแต่ป้าไม่รู้นะว่ามันจะมี ลูกเหมือนต้นนี้ไหมแต่เห็นช่อไหมคะทุกท่านโอ้มันมันบังมันบังกิ่งของ ลิ้น ลิ้นจี่นะคะมันบังกิ่งของลิ้นจี่มันเลยมองไม่เห็นชัดนะเดี๋ยวป้าจะลองหามุมอื่นอีกไปดูอีกต้นหนึ่งกำลังออกช่อดอกสวยงามเลย แต่ไม่รู้มันจะมีติดลูกไหมมันเคยออกดอกตลอดทุกปีแต่ว่ามันไม่เห็นลูกเหมือนต้นนี้นะคะ หรือเขาอาจจะเอิ้นว่ามันเป็นตัวผู้อะไรแบบนี้นะ เดี๋ยวป้าไปดูอีกมุมหนึ่งก่อนเด้อ นี่เลยนะคะป้าพามาดูมุมนี้นี่ ตาลฟ้าอีกต้นหนึ่งค่ะ มีดอกออกเต็มเลยพี่น้อง ดูซิไม่รู้ว่าเขาจะมีลูกมันไหมเนาะเหมือนต้นโน้นมันติดลูกแล้วนะคะ แต่ต้นนี้มันอาจจะไม่โดนแดดเท่าไหร่นะมันอยู่ในร่มนะคะมันอาจจะไม่มีลูกแต่มันออกดอกนะ ออกดอกเยอะมากเลยฝั่งนี้ก็เยอะเดี๋ยวป้าพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งจะเยอะไหมเนาะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ โอ้โห ดูสิปล่อยๆดอกตาลฟ้าสวยงามมากเลยแล้วมันมีลูกไปดูต้นนั้นลูกเต็มเลย โอ้ออนซอนหลายเด้อเขาเห็นตั้งแต่เขาไปเที่ยวอันตอนนั้นนะไป
โอ้นี่เด้
เออสัก
อันนี้ก็ออกตัวนี้
เออสกลนครแม่เตียน
ตัวนี้
หมากนวล เดี๋ยวป้าพาไปดูหมากนวลนะคะว้าวสุดยอดเลย ช่อตาลฟ้าต้นนี้นะคะฝั่งนู้นฝั่งนี้ก็เยอะเลยนะคะ